ก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการคาดการณ์ทุกคนแล้วก็ยืนยันแพ็คที่จะไม้เปิดในวันพรุ่งนี้นะทุกคนก็ต้องใช้คำว่ายืนยันได้เลยนะครับผมสำหรับแพ็คของตำนานหรือ Legendary นั่นเองนะครับก็จะมีแพ็คไหนไม้เปิดกันบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึง ห้าหมื่น sub แล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมาแนะนำนั่นก็คือเพจของ OverTopup นั่นเองนะครับบริการเติมเกมมากมายหลากหลายเกมนะครับผมราคาถูกปลอดภัยและรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวนะครับสาย eFootball หรือ pes สองพันยี่สิบสอง ของเราก็มีนะครับราคาทองก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอยากเติมราคาไหนอยากได้ทองเท่าไหร่ก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่แฟนเพจ OverTopup นะครับผมหรือจะเป็น Line at OverTopup ได้เลยนะครับสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับโอเคผมก็สำหรับแพ็คของ Legendary นะคนหรือว่าแพ็คตำนานนะครับก็สำหรับสี่คนนี้นะคนหรือว่าเป็นเซตที่ผ่านมาแล้วอันนี้ก็อันนี้ก็ได้ทำการไม้เปิดกันแบบครบทุกคนแล้วเนี่ยทุกคนหรือว่าครบทั้งสี่แพ็คแล้วเนี่ยนะครับผมสำหรับเซตแรกนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับอยู่ในเซตนี้เลยทุกคนเป็นเซตล่าสุดนะครับผมนั่นก็คือมีชไมเคิลนะครับผมอังเดนะครับผมคาไฮรูมินิเก้และชาเบียลอนโซเนี่ยนะครับซึ่งสามคนก่อนหน้าทุกคนก็ได้ทำการไม้เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับผมนั่นก็คือนี่เลยครับเป็นปีเตอร์ชไมเคิลนะครับทุกคนมาในแพ็คของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนำทัพโดยปีเตอร์ชไมเคิลนะครับผมพอลสโคนะครับผมแล้วก็เดนิสลอนี่นะครับเป็นสามตำนานสามไอคอนสาม Legendary ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่นะครับอันนี้ก็คือไม้เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วก็ต่อด้วยนี่เลยทุกคนเป็นอังแดนะครับผมนำทัพโดยอังแดนะครับผมบาติโกบาติสตูต้านะครับผมแล้วก็นากาตะนี่นะครับผมเป็นสามตำนานสามไอคอนของโรม่านี่นะครับผมก็อันนี้ก็ไม้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับผมแล้วก็ต่อด้วยล่าสุดนะครับผมหรือว่าแพ็คปัจจุบันนี่นะครับนั่นก็คือนี่เลยครับทุกคนเป็นแพ็คของบาเยิร์นมิวนิกนี่นะครับผมนำทัพโดยคาไฮรูมินิเก้นะครับโลธามาติอุสครับทุกคนแล้วก็มาตินเดมิเชลิสนั่นเองนะครับก็เป็นแพ็คที่มีให้เปิดอยู่ตอนนี้นะทุกคนหรือว่าแพ็คปัจจุบันนั่นเองนะครับก็มันจะเรียงมาตามนี้เลยนะทุกคนก็สำหรับปีเตอร์ชไมเคิลก็ไม้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วก็อังแดก็มาแล้วนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันก็คือคาไฮรูมินิเก้ก็มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยทุกคนแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะทุกคนนอกจากชาบีอาลอนโซนั่นเองทุกคนหรือว่าแพ็คของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดเองทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะนำทัพโดยชาบีอาลอนโซอย่างแน่นอนทุกคนที่จะไม่เปิดอย่างแน่นอนเด่นๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็อีกสองคนที่เหลือนะผมก็จะเป็นตำนานของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับคนก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นตำนานของเรอัลมาดริดที่ยังไม่เคยมาให้เปิดเลยทุกคนอาจจะเป็นราอูลกอนซาเลสก็เป็นได้ทุกคนหรือไม่ก็ซามูราโนอะไรพวกนี้ก็เป็นได้นะทุกคนสำหรับตำนานของเรอัลมาดริดที่ยังไม่เคยมาให้เปิดนี่ทุกคนก็อาจจะเป็นสองคนในทั้งหมดนี้ทุกคนที่จะมาพร้อมกับชาบีอลอนโซในวันพรุ่งนี้เนี่ยทุกคนก็อยากให้ใครมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับประมาณนี้เลยทุกคนย้ำอีกทีแล้วกันนะครับพรุ่งนี้นะครับทุกคนจะเป็นแพ็คของตำนานของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ยทุกคนที่จะไม้เปิดได้เองนะครับก็นำทัพโดยชาบีอลอนโซอย่างแน่นอนหนึ่งคนทุกคนแล้วก็สองคนที่เหลือก็ต้องรอลุ้นอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเป็นใครนะผมที่จะมาพร้อมกับชาบีอลอนโซนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับตำนาน Legendary นะทุกคนแล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์นะครับ สำหรับฟีเจอร์ทุกคนก็จะเป็นแพ็คของลีกต่างๆเนี่ยทุกคนหรือว่าแพ็คของนักเตะฟีเจอร์ในแต่ละลีกเองทุกคนก็เริ่มตั้งแต่ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกคนเป็นแพ็คของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองทุกคนแล้วก็ต่อด้วยซีเรียอิตาลีนั่นเองนะครับแล้วก็ปัจจุบันครับผมเป็นแพ็คของลีกเอิงฝรั่งเศสนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับก็มาครบทั้งสามลีกแล้วนะทุกคนแล้วก็สัปดาห์หน้านะครับผมก็คือวันจันทร์นี่นะครับ เพราะว่าฟีเจอร์นะครับทุกคนจะเปลี่ยนแปลงในวันจันทร์เนี่ยทุกคนก็คิดว่าอาจจะเป็นแพ็คของลาลิก้าสเปนนี่ทุกคนก็อาจจะเป็นดาวดังของลาลิก้าสเปนนี่ทุกคนที่จะไม้เปิดเองนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีลีกไหนแล้วในทุกคนที่จะไม้เปิดเองนะครับผมก็คิดว่าอาจจะเป็นลีกของลาลิก้าสเปนเนี่ยทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่า ตำนานทุกคนจะเป็นแพ็คของเรอัลมาดริดนะครับผมที่จะไม้เปิดในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์นะครับผมอาจจะเป็นแพ็คของลาลิก้าสเปนนี่นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ หากผิดพลาดกันไหนต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมาแนะนำนั่นก็คือเพจของ OverTopup นั่นเองนะครับบริการเติมเกมมากมายหลากหลายเกมนะครับผมราคาถูกปลอดภัยและรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวนะครับสาย eFootball หรือ pes สองพันยี่สิบสอง ของเราก็มีนะครับราคาทองก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอยากเติมราคาไหนอยากได้ทองเท่าไหร่ก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่แฟนเพจ OverTopup นะครับผมหรือจะเป็น Line at OverTopup ได้เลยนะครับสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.